การใช้งานเครื่องนวดหน้า 4 in 1 ค่ะ มาดูที่ช่องแรกนะคะ เป็นช่องสำหรับเสียบไฟฆ่าเชื้อค่ะ ต่อมาค่ะ ตรงกลาง 2 ช่องนี้สำหรับเชื่อมต่อหัวโฟโนนะคะ และ 2 ช่องนี้ค่ะ เป็นช่องสำหรับดูดสิวและสเปรย์น้ำแร่ค่ะ จะมีสายยางให้ 2 เส้นนะคะ เป็นสีแดงและสีดำ ใช้ในการเชื่อมต่อในส่วนของดูดสิวและสเปรย์น้ำแร่ค่ะ และอุปกรณ์หลอดแก้วของไฟฆ่าเชื้อค่ะ มีให้เลือก 3 ขนาด และอุปกรณ์สำหรับดูดสิวนะคะ เป็นหลอดแก้วและหลอดพลาสติกค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับตัวเครื่องได้เลยค่ะ เริ่มจากด้านซ้ายนะคะ จะเป็นช่องสำหรับไฟฆ่าเชื้อค่ะ 2 ช่องตรงกลางค่ะ เป็นช่องสำหรับหัวโฟโนตาและหัวโฟโนหน้าค่ะ ทุกช่องนะคะจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะคะ และช่องสำหรับดูดสิวค่ะ ช่องนี้ต้องต่ออุปกรณ์ในส่วนของไส้กรองก่อนนะคะ จากนั้นนำสายยางมาต่อที่หัวกรองตรงนี้นะคะ และปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ไปเชื่อมต่อกับหลอดดูดสิวค่ะ หลอดดูดสิวนะคะ เราจะมีก้านให้นะคะ เป็นก้านพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฟองน้ำสีดำให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นก้านหลอดแบบพลาสติกนะคะ ในการใช้งานค่ะ ก็เพียงแค่ใส่ตัวฟองน้ำเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็หมุนบิดเกลียวให้แน่นค่ะ แล้วก็นำสายยางนะคะ มาต่อเข้ากับก้านนะคะ แบบนี้ และปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็เลือกหลอดพลาสติกนะคะ เป็นหลอดดูดสิวนะคะ มีให้เลือก 3 ขนาดค่ะ เลือกให้ใช้ เลือกให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราต้องการใช้นะคะ ก็แค่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เริ่มต้นค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้ที่หัว ไฟฆ่าเชื้อค่ะ ตรงนี้เป็นก้านไฟฆ่าเชื้อนะคะ เลือกหลอดที่เราต้องการใช้งานขึ้นมา 1 ชิ้นนะคะ จากนั้นก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ไฟฆ่าเชื้อค่ะ เปิดที่ปุ่มนี้นะคะ ผิวลูกค้าค่ะ ใช้หัวนี้นวดวนได้เลยนะคะ หยุดการทำงานนะคะ คือปิดที่ปุ่มนี้ค่ะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ จะเป็นฟังก์ชัน นวดหน้าด้วยโฟโนนะคะ หรือคลื่นอัลตราโซนิกนะคะ การใช้งานก็คือหมุนบิดมาด้านขวาแบบนี้นะคะ ถ้าหมุนบิดไปเรื่อยๆนะคะ ระดับพลังงานจะปรับขึ้นนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่คือยกตัวอย่างคลื่นนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นการตั้งเวลานะคะ ในการทำทรีทเมนต์ค่ะ ค่ะ สมมติเราตั้งไว้ที่ 10 นาทีนะคะ แล้วก็ ปุ่มด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกลักษณะคลื่นนะคะ คลื่นมีให้เลือก 2 จังหวะนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบคลื่นให้ดูนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นการเลือกว่าคุณจะใช้งานที่หัวไหนนะคะ จะทำงานได้ทีละหัวนะคะ L คือหัวซ้ายฝั่งนี้นะคะ เป็นหัวตา R คือหัวฝั่งขวามือคือเป็นหัวสำหรับทำหน้านะคะ ตอนนี้จะทำงานอยู่ที่ ถ้าเรากดลงนะคะ จะเป็นหัวด้านขวาทำงานนะคะ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นหัวด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวทดสอบนะคะ ตอนนี้เราจะทดสอบ หัวตาให้ดูก่อนนะคะ ค่ะ นี่คือรูปแบบคลื่นนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นหัวหน้าก็คือกด ปุ่มนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ คลื่นจะมาอยู่ที่หัวหน้านะคะ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างในการเทสนะคะ ส่วนการใช้งานนะคะ ก็คือลงเจลที่ผิว แล้วก็ใช้หัวนี้นะคะ ในการนวดวนเลยนะคะ ปกติในการทำทรีทเมนต์นะคะ ก็จะใช้เวลาในการนวดประมาณ 10-15 นาทีต่อครั้งนะคะ หยุดการทำงานค่ะ ให้หมุนค่าพลังงานมาอยู่ที่ค่าเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องค่ะ
ฟังก์ชันดูดสิวเสี้ยนค่ะ ตอนใช้งานนะคะ กดเปิดเครื่องค่ะ จากนั้นค่ะ ปิดที่รูแบบนี้นะคะ หัวถึงจะดูดนะคะ ถ้าเราเปิดรูนะคะ หัวก็จะไม่ดูดนะคะ หรือถ้าจะใช้เป็นหลอดแก้วก็ทำเหมือนกันค่ะ
ปิดตรงรูตรงนี้นะคะ
ฟังก์ชันสเปรย์น้ำแร่ค่ะ เติมน้ำเข้าไปในขวดน้ำแร่นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ เชื่อมต่อสายยางเข้ากับขวด
ฟังก์ชันสเปรย์น้ำแร่ค่ะ การใช้งานค่ะ คือใช้นิ้วปิดที่รูด้านบนกระบอกนะคะ แรงลมนะคะจะพ่นน้ำออกมาค่ะ
การทำความสะอาดเครื่องมือค่ะ ใช้น้ำสะอาดในการเช็ดทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ ไม่ควรใช้แอลกอฮอล์หรือสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนในการทำความสะอาดเครื่องค่ะ